สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลช้างทอง ซึ่งได้รับการสนับสนุนรถเกี่ยวข้าวจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ณ ตำบลช้างทอง ดำเนินการสุ่มวัดผลผลิตข้าวและเก็บตัวอย่างข้าวของเกษตรกรที่ร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพระพุทธ ร่วมรับฟังคำชี้แจงโครงการและหลักเกณฑ์การขอรับการสนับสนุน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งดิจิทัล ชุมชนโดรนใจ ณ ห้องประชุมสำนักช่าง อบจ.นครราชสีมา ให้บริการประชาชนภาคการเกษตร ณ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช ตามนโยบายขับเคลื่อนงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เยี่ยมเยียนศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลพระพุทธ ซึ่งเป็นสผก.เครือข่าย และร่วมจัดกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญา วิถีชาวนา ลงแขกเกี่ยวข้าว ณ สผก.เครือข่าย หมู่ที่ หก ตำบลพระพุทธ ติดตามการดำเนินการโรงเรือนอัจฉริยะ แหล่งเรียนรู้เพื่อเป็นต้นแบบในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยครบวงจร ณ สผก.หลัก นายประสิทธิ์เบื้องกลาง หมู่ที่ หก ตำบลพระพุทธ เยี่ยมเยียนศูนย์เรียนรู้การทำฟาร์มผสมผสานและต่อยอดทางธุรกิจ ซึ่งเป็นศูนย์การทำฟาร์มเลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆ เช่น นกกระทา กระต่าย ไข่ไก่ ณ สผก.เครือข่าย หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองงูเหลือม จัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย สผก.และแปลงใหญ่ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สผก.หลัก ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลพระพุทธ จัดกิจกรรมบริหารจัดการถ่ายทอดความรู้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองยาง วัดผลผลิตข้าวจากแปลงสุ่มภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวปลอดภัย จำนวน ห้า แปลง สิบ ตัวอย่าง ผลการสุ่มประเมินผลผลิตข้าว พบว่าข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ผลผลิตเฉลี่ย อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ รับมอบข้าวสารขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า คุณภาพดี จากกลุ่มนาแปลงใหญ่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และร่วมกับสมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่ บรรจุข้าวถุงสุญญากาศ เพื่อใช้แทนคำขอบคุณในช่วงเทศกาลปีใหม่ ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์และรับสมัครเกษตรกรเพื่อร่วมโครงการ Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตำบลพระพุทธ ซึ่งมีเกษตรกรให้ความสนใจสมัครเป็นจำนวน สอง ราย ดำเนินการสำรวจแรงงานไทยที่กลับจากประเทศอิสราเอล ตามโครงการส่งเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยีเกษตร จากแรงงานอิสราเอลสู่การพัฒนาการเกษตรสมัยใหม่ ในพื้นที่ สี่ ตำบล จำนวน ยี่สิบ ราย จัดเวทีชุมชนครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน เพื่อยกระดับศักยภาพจากระดับปานกลางเป็นระดับดี ณ วิสาหกิจชุมชนฟาร์มเห็ดอารมณ์ดี หมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าช้าง จัดประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอ เพื่อสนับสนุนกลไกการดำเนินงาน ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกร เกี่ยวกับโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกๆการจัดการอบรม รวมถึงส่งเสริมการไถกลบตอซังข้าว เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ลงพื้นที่ติดตามแปลงร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเก็บข้อมูลแนะนำเพิ่มเติมในการบริหารจัดการใบด่างมันสำปะหลังแก่เกษตรกร ณ แปลงสาธิตการใช้สารเคมีแคลเซียมคาร์บอเนตในมันสำปะหลัง หมู่ที่สอง ตำบลหนองยาง ดำเนินการสุ่มวัดผลผลิตข้าว แปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านโสง ณ หมู่ที่หก ตำบลหนองยาง ลงพื้นที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคพืชในนาข้าวแก่เกษตรกร ตำบลหนองงูเหลือม และตำบลหนองยาง ลงพื้นที่เพื่อสำรวจโรคใบด่างมันสำปะหลัง ในพื้นที่ตำบลท่าช้าง ตำบลช้างทอง และตำบลหนองยาง จัดอบรมพัฒนาการผลิตเกษตรอินทรีย์ เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้และพร้อมเข้าสู่ระบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย แก่สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านโสง หมู่ที่หก ตำบลหนองยาง นอกจากงานตามภารกิจของกรม สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ได้ร่วมกิจกรรมของหน่วยงานอื่น ๆ ได้แก่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ณ หมู่ที่ สิบ ตำบลพระพุทธ และวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ณ หมู่ที่ สอง ตำบลช้างทอง ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ณ ตำบลหนองงูเหลือม และที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ณ วัดใหม่สมบูรณ์ ตำบลช้างทอง ร่วมกิจกรรมคิกออฟ บันทึกข้อตกลง ขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักทางศาสนาขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ร่วมมอบสิ่งของให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย ณ หมู่ที่ สอง ตำบลช้างทอง ทอดกฐินสามัคคี ร่วมกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ผู้นำชุมชนและประชาชน เพื่อถวายไทยธรรมและปัจจัย ณ วัดศรีเจริญธรรม ตำบลพระพุทธ ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสมทบเงินกองทุนวันพ่ออำเภอเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกิจกรรมและเป็นวิทยากรให้ความรู้ โครงการอบรมและสาธิตการทำเกษตรปลอดภัย เพื่อการพัฒนาศักยภาพสมาชิกศูนย์การเรียนรู้ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สวนป่าหนองบัวรี ตำบลท่าช้าง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดหนองยาง ตำบลหนองยาง ร่วมวางแผนและหาแนวทางการพัฒนาส่งเสริมด้านการเกษตรในพื้นที่ ระหว่างสำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าช้าง และหมู่ที่ แปด ตำบลช้างทอง